มาค่ะพี่ทิพย์จะสอนนะคะ มือใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นลายก้นหอยนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ เป็นอุปกรณ์เสริมก็อย่างเช่นส้อมนะคะ ก็เอาส้อมเนี่ยจิ้มไปตรงกลางเสื้อได้เลยนะคะ แล้วทีนี้มืออีกข้างหนึ่งเราเราก็จะจับจีบไปด้วยนะคะ ถ้าเราไม่เรียงจีบไปด้วยเนี่ย เวลาเราลงสีเห็นไหมคะว่ามันจะมีมุม ตรงเนี่ยตรงเนี้ยนะคะที่ที่มันขึ้นมาเนี่ย เมื่อเราลงสีแล้วมันจะไปบดบังนะคะ ผ้าด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเรียงเรียงจีบให้มันเสมอกันนะคะ ทีนี้เราก็จะรัดด้วยหนังยาง มัดย้อมลายนี้พี่ทิพย์จะใช้สีเดียวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มัดย้อมลายนี้เราจะลงสีตรงตรงนี้พี่ทิพย์จะลงตรงเชื่องเชือกช่วงคอเสื้อนะคะ ขึ้นไปตรงช่วงคอเสื้อ ลงแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วเราก็จะพลิกนะคะ มาลงลงแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เมื่อเราลงสีเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะนำผ้าไปหมักไว้นะคะ สักแปดชั่วโมง สิบสองชั่วโมง หรือยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้นะคะ ซึ่งการม้วนแบบลายก้นหอยเนี่ยมันสามารถพลิกแพลงได้นะคะ อยู่ที่เราลงสีด้วยนะคะ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นลายประมาณนี้นะคะ